วันนี้นะครับ9 โมงเช้าผมเดินทางไปศาลอาญามีนบุรี นะครับไปศาลอาญามีนบุรีก็คือไปฟ้องสวคนหนึ่ง นะครับที่ไปยืนแถลงข่าวที่รัฐสภาแล้วก็ด่า ประชาชนที่เห็นต่างก็คือพวกที่ ชอบพรรคก้าวไกลรวมถึงผมด้วย ว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกโง่ พวกทำลายชาติ นะพวกอันธพาล พวกทำลายวิถีชีวิตที่ดีงามของคนไทย นะทำลายสังคมอะไรต่างๆนะแล้วก็บอกว่าผมจะฟ้องมัน เป็นคนแรกก็คือทนายเดชาจุกรูวันนี้พอมันไปแถลงข่าวปุ๊บวันนี้ผมก็ฟ้องวันนี้ผมจะเบิกความครับ นะมาด่าว่าพวกผมเนี่ยเป็นกลุ่มพวกด้อมส้มเนี่ย ไปด่าสว นะครับแล้วก็เสร็จแล้วมันก็ด่าว่าผมเนี่ยเป็นพวกโง่พวกอันธพาลทำลายชาติทำลายสังคมทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศชาติ ชิบหายด่ากูขนาดนี้ แล้วกูจะนั่งอยู่เฉยเลย ให้พวกมึงด่ากูทั้งๆที่พวกมึงก็ กินภาษีแดกภาษีเป็นสวแต่เสือกมาด่าพวกกูว่าโง่ มึงก็แดกภาษีกูวันนี้กูก็เดินทางไปศาลอาญามีนบุรีไปเป็นพยานโจทก์ฟ้องพวกมึง นะจะได้รู้แล้วกันระหว่างประชาชนผู้เสียภาษีให้พวกมึงกินพวกมึงแดกกับสวนี่ใครแม่งจะใหญ่กว่ากัน นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมไปฟ้องมันเลย นะผมก็จะไปเบิกความยืนยันว่ามันด่าว่า พวกผมหรือพวกกูนี่แหละเป็นพวกโง่อันธพาล ทำลายสังคมทำลายชาติทำลายวิถีชีวิตอันดีงามของประชาชน ไอชิบหายคนอย่างกูเลยทำลายชาติ นะสวบางคนเนี่ยผมว่าแม่งยิ่งกว่าทำลายชาติทวงความเจริญของชาติ ถึงเวลาแม่งยกมือไม่ยกมือ นะแม่งรังเกียจพิธาไม่ยกนะยกเว้นแต่คนไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แต่งตั้งพวกมึงมาซึ่งผมเปรียบเป็นพ่อ นะขอร้องหรือสั่งมึงเนี่ยมึงถึงจะทำ นะก็ทำให้พิธาเนี่ยมาที่หนึ่งก็ไม่ได้เป็นนายกไอชิบหายประชาชนเขาเลือกมาที่หนึ่งให้มาเป็นรัฐบาล แม่งเสือกต่อต้านกันกลายเป็นนะ นายกพิธากลายเป็นนายกโซเชียลนายกรถแห่ถูกล้อเลียนไปเลย นะได้คะแนนเสียงมาที่หนึ่งมันก็ต้องให้เป็นนายกแม่งให้ไปเป็นผู้นำฝ่ายค้าน คิดดูเนี่ยสวพวกเนี้ยแม่งจะต้องสมควรที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาตรา329เขาบอกว่าบุคคลสามารถวิพากษ์วิจารณ์ นะบุคคลสาธารณะได้ ด้วยความชอบธรรม พฤติกรรมพวกมึงแบบนี้สมควรที่กูจะต้องวิจารณ์พวกมึงไหม มึงกินภาษีเนี่ย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มึงมาด่าประชาชนว่าบอกด่าพวกผมแล้วเป็นพวกโง่ นะกูก็กินข้าวไม่ได้แดกหญ้าเลยแต่เสือกหาว่าด่าเพราะกูเป็นผู้โง่ นะแล้วกูจะไปยอมได้ไงเช้านี้กูก็แต่งตัวผูกเนคไทเตรียมพร้อมเบิกความเล่นงานมึงแล้ว ไอ้สวพวกนี้กูไม่ยอมมึงหรอก มึงฟังอยู่กูรู้หรอกนะกูไม่ยอมมึงนะยังไงวันนี้กูเล่นมึงแน่ พี่น้องประชาชนยืนเคียงข้างกูก็เยอะอยู่ นะ นี่ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยผมอาจจะ พาผู้เสียหายไปแจ้งความจับอาจารย์ดังคนหนึ่ง นะครับ อาจารย์ดังคนหนึ่งแต่ผมไม่บอกว่าอาจารย์ดังเนี่ยสาขาไหนนะเป็นอาจารย์ดังคนหนึ่งที่ออกทีวีบ่อยๆ ผมจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความ นะครับเนื่องจากว่า ไปติดต่อคนมากระทืบ นักข่าวคนหนึ่ง นะซึ่งทาง เลสเกาเขาได้มีการนำเสนอข่าวไว้แล้วคืออาจารย์ดังคนนี้นะครับมีพฤติการ ข่มขู่นักข่าว นะครับนะเดี๋ยวอีกไม่นานได้บอกว่าช่วยไปกระทืบมันหน่อยเอาแค่ฟันหักปากแตกพอ ก็เมื่อวานนี้นักข่าวได้มาหาผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะเตรียม ไปแจ้งความดำเนินคดี แล้วก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพราะว่าเราเป็นอาจารย์ ชื่อดังเขาให้สอนหนังสือ เสือกไม่สอน นะครับวันๆโพสต์เฟซบุ๊ก แซะคนนั้นแซะคนนี้จนโดนฟ้องหมิ่นประมาทหลายแล้วนี่แซะไปไม่พอครับ ติดต่อบุคคลอื่นกระทืบนักข่าวครับ สุดยอดอาจารย์ครับนะครับก็อีกไม่นานครับอาจารย์คนนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญา และก็โดนดำเนินคดีแพ่ง ดำเนินคดีอาญาด้วยดำเนินคดีแพ่งด้วยแล้วก็และจะมีมากกว่านั้นเดี๋ยวอาจารย์ดังผมรู้เขาฟังผมอยู่เตรียมเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะไม่ได้เป็นอาจารย์อีกต่อไปนะครับเพราะคุณมีพฤติกรรมนักเลง จ้างคนกระทืบนักข่าวครับเลสเกานำเสนอแล้วรอรวบรวมและพยานหลักฐานอีกไม่วันละครับนะผมรู้อาจารย์แกนั่งดูอยู่เตรียมนะ เตรียมติดคุกแล้วก็อาจจะไม่ได้สอนหนังสือพฤติกรรมนี่มันเหมือนนักเลงนะคุณอาจารย์ครับ นะงานนี้ไม่น่ารอดนะถึงแม้จะมีคนดังคอยสนับสนุนอยู่นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบมานะครับนะก็ฝากไว้ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะพาไปแจ้งความแถลงข่าวนะครับ นะเพราะว่ามีพฤติการจ้างคนไปกระทืบนักข่าวอะ เราเป็นอาจารย์เราไม่ใช่เป็นมาเฟียฝากไว้นะครับยังไงไงไม่รอดหรอกผมรู้คุณนั่งฟังอยู่นะว่าคุณเป็นแฟนประจำของผมเลยแต่คุณใช้อวตารเข้ามาดู นะของเราไม่ต้องห่วงดูแลเต็มที่ครับเราส่งกันถึงเรือนจำทุกรายครับนะคนไหนต้องผิดนะ ขอให้สบายใจครับนะอีกไม่นานครับคนไม่ดีนี่เราจะไม่ปล่อยไว้ก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าเป็นอาจารย์แต่อย่าไปจ้าง นะ คนมากระทืบคนนั้นคนนี้นะครับนะ นะครับก็ช่วงนี้ก็จะมีข่าวนะครับจิตขับรถขับลาอะไรก็ระวังหน่อยรถบรรทุกวิ่งมา เด็กเด็กตกมาจากรถเกือบเป็นเกือบตายอะไรต่างๆนะครับขับรถขับลาช้าหน่อยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆอย่าลืมนะครับเราเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวขับช้าๆเมาไม่ขับหลับไม่ขับสารเสพติดอย่าไปยุ่งนะครับก็นะก็เช้านี้ก็สั้นๆ 7:19 น.ก็ให้ความรู้กัน พอสมควรเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามีอะไรข่าวสารที่น่าสนใจบ้างนะคุยสั้นๆนะครับใครมีปัญหาก็เข้ามานะมาดูมาอะไรกันนะครับนะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายอะไรโทรศัพท์สอบถามได้นะครับเบอร์โทรมีอะไรมีสำนักงานอยู่ที่194รามอินทรา 52/1 กรุงเทพ พิมพ์คำว่าโรงพยาบาลสินแพทย์สินแพทย์นะสอเสือนะ ก็ปรึกษาหารือกันได้เต็มที่นะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรต่างๆนะครับช่องก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่พี่น้องประชาชนจะนะ จะได้ความรู้กันนะครับตอนนี้ก็แย่งผัวแย่งเมียก็เยอะนะคดีชู้สาวคดีอะไรเยอะนะครับ แปลกนะทำไมผู้หญิงบางคนชอบผู้ชายมีเมียแล้วไม่รู้ แต่ผมดูแล้วเคยถามกันนะว่าถามคนที่เป็นเมียน้อยทำไมชอบผู้ชายที่มีเมียแล้วเขาบอกเขาไม่ได้ชอบคนที่มีเมียแล้วเขาชอบคนมีตังค์ นะชอบคนมีตังค์หมดตังค์ก็หมดรักครับ เขาบอกความรักที่แท้จริงนะครับคุณผู้ชายครับถ้าไม่ได้จากเมียจดทะเบียนแล้วก็อย่าหวังเลยครับเพราะเมียน้อยเนี่ยเขาอยากหวังฟันตังอย่างเดียว นะบิ๊กทินนะครับบิ๊กทินสุทินครับคลังแสง นะบอกว่าเมษาปีหน้า กองทัพจะเริ่มสมัครใจเกณฑ์ทหารแล้วครับนะสมัครใจเกณฑ์ทหารเชื่อถือได้ไหมหรือแค่การโฆษณาหาเสียงก็ลองให้โอกาสพี่สุทินคลังแสงผมเองกับพี่สุทินคลังแสงก็รู้จัก เคยเดินทางไปต่างจังหวัดนั่งเครื่องบินอะไรเจอกันแกก็เป็นคนเก่งนะพี่สุทินเนี่ย นะแกเป็นคนเก่งนะครับเป็นครูเป็นอะไรต่างๆก็ไม่รู้ยังไงเนาะเป็นครูแต่เขาให้ดันไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือว่าเอาครูไปอบรมทหารก็ไม่รู้ นะอบรมว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นผู้บัญชาการทหารบกมึงอย่าปฏิวัตินะโอ้ อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้ อาจจะไม่มีการปฏิวัติแล้วเพราะว่าเอาครูไปอบรมผู้บัญชาการกองทัพ ก็เศรษฐาก็นัดผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศอะไรต่างๆนะไปนั่งกินข้าวกันไม่รู้ว่ากลัวจะปฏิวัติหรือเปล่าหรือไปตกลงว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกคุณอย่าปฏิวัตินะกูเพิ่งเป็นได้ไม่กี่วันเลย นะครับอย่างนั้นหรือเปล่าก็ว่ากันไปก็คืออย่างนี้รัฐบาลเพื่อไทยมาเราก็ให้โอกาสนะครับก็ขอให้ทำอย่างที่พูด นะไม่ใช่แค่โฆษณาหลอกลวงประชาชนแล้วก็ไม่ทำนะครับก็ติดตามกันต่อไปครับ นะ นะครับว่ากันไปนะ ผมไม่รู้ว่า20 บาทตลอดสายรถไฟฟ้านะทำไม่ได้จริงนะ แต่ถามผมส่วนตัวนะผมว่าทำไม่ได้แล้วนะพูดหยาบๆว่ารัฐบาลเพื่อไทยมึงจะไปเอาเงินจากไหนมาสนับสนุน ไหนจะพักหนี้เกษตรกร3 ปีมึงก็ต้องหาเงินมาสนับสนุนธนาคารธกส.เขา เพราะว่าธกส.อยู่ดีไม่ได้ดอกเบี้ย3 ปีก็ชิบหายก็เจ๊งไง ผมเนี่ยทำงานแบงก์มา30 กว่าปีอะ นะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยต้องไปหาเงินภาษีมา subsidy หรือ subsidize หรือสนับสนุน นะครับนะก็เอาใจช่วยพรรคเพื่อไทยนะผมไม่ได้มาแซวมาแซะนะแต่ว่าคุณจะไปเอาเงินที่ไหน ไอ้นี่ค่าแรงก็ขึ้นค่าแรงคุณไปถามนายจ้างเขายังมีปัญญาจ่ายไหม 25,000 ปริญญาตรีใครก็จะจ้างวะก็คงเลิกจ้างหมด นะครับ 25,000 นายจ้างจะไหวไหม นะครับเนี่ยนะครับนโยบายเนี่ยผมจะดูนะครับเห็นว่าวันที่5กันยานี่ก็จะถวายสัตย์11นี่ก็แถลงนโยบายอย่าการแถลงนโยบายไม่ใช่แค่เทคนิคการหาเสียงนะต้องทำได้จริงนะ แล้วก็อีกเรื่องฝากไปยังนายกเศรษฐานะ วันก่อนผมดูใน TikTok คนเขาด่ากันบานเลยนะครับ พฤติกรรมของท่านนายกนะ นั่งคุยกับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นะนั่งเตะท่าเลยนะครับตามภาษา CEO แสนสิริ ปรากฏเอาปากกาไปเขียนหมึกหมด ยกปากกาขึ้นมาให้ลูกน้องดูนี่พวกมึงดูปากกามาให้กูได้ไงกูเป็นนายกหมึกหมดเสร็จแล้วโยนเปี้ยงต่อหน้านะครับสื่อมวลชน เอาปากกาโยนเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูหน่อยนะครับเนี่ยหยิบปากกาขึ้นมาเนี่ยหันหน้าไปทางลูกน้องเฮ้ยมึงทำไมเงี้ยอย่างนี้นะครับ นะครับผมว่าท่านนายกครับด้วยความเคารพนะครับ นะถึงแม้ท่านจะรวยเป็นเศรษฐีนะครับ แต่ประชาชนไม่ใช่ลูกจ้างท่านนะประชาชนคือคนที่จ่ายเงินเดือนท่านสมัยท่านอยู่แสนสิริท่านเป็น CEO ท่านอาจจะทำอะไรก็ได้เพราะท่านเป็นประธานบริษัทประชาชนเนี่ยท่านมองไปทางลูกน้องเฮ้ยมึงเอาปากกาหมึกบดมาให้กูได้ เนี่ยครับ พฤติกรรมเนี่ยมันดูแล้วมันยังไงมันแสดงถึงการใช้อำนาจบาตรใหญ่หรือไม่ ด้วยความเคารพนะผมเคารพในอะไรสติปัญญาของท่าน แต่พฤติกรรมเนี่ย ผมว่ามันดูแล้วมัน เผด็จการหรือเปล่ามันจะคล้ายๆประยุทธ์หรือเปล่า